ซีรีส์เกษียณอายุได้เงินเท่าไหร่ หัวข้อ topic วันนี้นะครับ เงินเดือน 25,400 บาทนะครับทำงานมา 11 ปี เมื่อเกษียณอายุนะครับจะได้รับเงิน 250,518 บาทนะครับ จริงหรือไม่แล้วใครบ้างที่ได้นะครับ เงินก้อนนี้ และเงินก้อนนี้มาจากใคร เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ชมให้จบนะครับ ไม่ใช่แค่เงินก้อนนี้นะ ยังมีเงินก้อนอื่นอีกนะครับ ใครเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ ควรรู้ไว้เลยว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับ ซึ่งบัญญัติเกี่ยวกับกรณีเกษียณอายุ และการจ่ายค่าชดเชย ซึ่งมีดังต่อไปนี้ 1. ในกรณีกำหนดการเกษียณนะครับ อายุก่อนครบ 60 ปี ถือว่าการเกษียณอายุเป็นไปตามข้อสัญญาจ้างนะ เพราะบางบริษัทนะครับ ให้เกษียณได้ 55 ก็สามารถทำตามข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเลยนะครับทำได้เลย 55 คุณก็ยื่นขอเกษียณได้นะครับ แล้วก็ได้รับเงินชดเชยนะ 2. ในกรณีกำหนดการเกษียณอายุเกินกว่า 60 ปีบริบูรณ์นะครับ หรือไม่ได้มีการกำหนดไว้ลูกจ้างมีสิทธิ์ขอเกษียณอายุได้เมื่ออายุครบ 60 ปีขึ้นไป และให้มีผลเมื่อครบ 30 วันหลังจากการแสดงเจตนายื่นขอเกษียณ คือถ้าในสัญญาจ้างไม่มีระบุนะครับว่าเกษียณอายุกี่ปีนะครับ ตามกฎหมายก็ให้ 60 ปีขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นการเกษียณแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะขอยื่นเกษียณได้ถ้าเกิดไม่จ่ายนะครับ ผิดกฎหมายนะ เพราะนั้นนายจ้างเขาก็ต้องจ่ายค่าชดเชย ในกรณีเกษียณอายุงานนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดวิธีการคำนวณกัน เรามาดูระยะเวลาการทำงานและการได้รับเงินชดเชยบ้างว่าได้กี่วันนะครับ ครบ 120 วันแต่ทำงานไม่ครบ 1 ปี ได้รับเงินชดเชย 30 วัน ครบ 1 ปีแต่ไม่ครบ 3 ปีนะครับ ได้รับเงินชดเชย 90 วัน ครบ 3 ปีแต่ไม่ครบ 6 ปี ได้รับเงินชดเชย 180 วัน ครบ 6 ปีแต่ไม่ครบ 10 ปี ได้รับเงินชดเชย 240 วัน ครบ 10 ปีแต่ไม่ครบ 20 ปี ได้รับเงินชดเชย 300 วัน ครบ 20 ปีขึ้นไปนะครับ ได้รับเงินชดเชย 400 วันเลยทีเดียว เงินเดือน 25,400 บาทนะครับทำงานมา 11 ปีนะ วิธีการคำนวณก่อนอื่นนะ เราต้องคำนวณให้มันเป็นค่าจ้างรายวันก่อนนะครับ หาร 30 วันไม่ได้นะ เพราะว่าจำนวนวันมันไม่เสถียรกันนะครับ เราต้องหารเป็นจำนวนปี โดยการเอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายคูณ 12 หาร 365 วัน 25,400 บาทคูณ 12 หาร 365 วัน เท่ากับตกวันละ 835 บาท 6 สตางค์นะครับ ทำงานมา 11 ปีนะครับได้รับ 300 วันก็เอา 835 บาท 6 สตางค์คูณ 300 นะครับเท่ากับ 250,518 บาทนี่คือเงินก้อนแรกที่คุณจะได้รับนะครับเมื่อคุณเกษียณอายุงานนะครับซึ่งวันที่เกษียณอายุงานก็แล้วแต่นะ ดังที่อธิบายไว้แล้วก็คือ ถ้าที่ทำงานคุณนะครับให้เกษียณ55ได้ก็สามารถเกษียณ55ได้ถ้าที่ทำงานคุณไม่มีการกำหนดกฎหมายให้เกษียณ60ได้นะครับ ก่อนเงินนอกจากเงินก้อนนี้ยังมีเงินก้อนอื่นอีกนะเดี๋ยวเราไปดูกัน เมื่อเราเกษียณนะครับมันจะมีเงิน ที่เราสามารถจะได้รับได้นะครับดังต่อไปนี้ 1 เงินเกษียณอายุนะครับจากที่ทำงานสมมุติเรา ทำงานจนถึงวันที่เขาให้เกษียณเลยนะครับเราก็ได้รับไปเลยเงินชดเชยก้อนนี้นะ 2 เงินประกันสังคมนะครับเงินกรณีชราภาพจากประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นบำเหน็จบำนาญไปขึ้นอยู่กับอีกทีว่าคุณส่งเงินสมทบมากี่เดือนแล้วถ้าคุณส่งเงินสมทบมาครบ180เดือนได้รับบำนาญส่งไม่ครบ180เดือนได้รับบำเหน็จชราภาพบำเหน็จก็คือเงินก้อนบำนาญคือเงินต่อเดือน ทุกเท่ากันทุกเดือนไปเรื่อยๆจนตลอดชีวิตแล้วอีกเงินก้อนหนึ่งนะครับ ที่จะได้รับนะครับถ้าคุณอายุ60คือเงินเกษียณ เงินผู้สูงอายุนะครับตอนอายุ60ยื่นรับได้เลย อีกก้อนหนึ่งถ้า บริษัทคุณนะครับหรือโรงงานคุณ มีเงินสำรองเลี้ยงชีพให้นะครับคุณก็สามารถไปยื่นขอสำรองเลี้ยงชีพได้อีกก้อนหนึ่งนะเงินสำรองเลี้ยงชีพคืออะไรนะครับ Provident Fund คือเงินที่นายจ้างจะหักนะครับหัก คุณทุกๆเดือน แล้วเขาจะสมทบอีกเท่าหนึ่งอย่างเช่นหักเดือนละพัน ส่วนใหญ่จะหักเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างนะหักไป1,000ใช่ไหมนายจ้างจะสมทบอีก1,000แล้วพอ เข้าเงื่อนไขนะครับอย่างเช่นทำงานมาครบ5ปีหรือ10ปีนะแล้วเมื่อใดขึ้นที่คุณออกคุณก็สามารถจะไปยื่นขอเงิน Provident Fund เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี้ยนะครับได้นะ ซึ่งมันจะได้เป็นเงินก้อน มาเห็นไหมเงินก้อนมีหลายส่วนเลยเพราะนั้นอย่าลืมนะครับสิทธิ์ของเราไปรับซะ ก่อนจากกันนะครับเรามาดูเมนูต่างๆเกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ www.sso.go.th นะครับใส่ username password ของคุณนะครับระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับเป็นหน้าเมนูต่างๆซึ่งสามารถที่จะดูนะครับเงินสมทบ การเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติการใช้สิทธิประโยชน์การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพบำเหน็จบำนาญนะครับแจ้งประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆได้ผ่านหน้านี้หรือแม้กระทั่งสมัครมาตรา 9 นะครับ เรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับ บริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e-self service นะครับ โดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุด 12 รายการของคุณนะครับ หรือแม้กระทั่งการขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากกองทุนประกันสังคมเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะเข้ามาดูในนี้นะครับ แล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ทดแทน มีเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยคลอดบุตร สงเคราะห์บุตรทุพพลภาพก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะ ฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับ ทันตกรรมเงินทดแทนการขาดรายได้ ค่าเตรียมนะครับ ค่าฟอกเลือดนะครับ ค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคลอดบุตรนะครับ ก็จะมีฝากครรภ์ตามเกณฑ์ค่าคลอดบุตรนะครับ สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับ แนบไฟล์นะครับ เพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับ ส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทน สามารถดูประวัติได้นะครับ ในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบิกประวัติอะไรอย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบิกว่างงานในปี 65 นะครับ มันก็จะมีประวัติอยู่ หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับ 900 บาทก็มีประวัติอยู่ เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะ ว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใด ๆ เกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 3339 ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละปีคุณมีเงินสะสมนะครับในส่วนของผู้ประกันตนเท่าไหร่ ส่วนสะสมของนายจ้างเท่าไหร่ แล้วก็ส่วนสะสมของภาครัฐเท่าไหร่ รวมถึงยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ ซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้จะใช้ในการคำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับ ซึ่งคำนวณยังไงนั้น ผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับ โดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับ จะมีรายการนะครับ หมวดหมู่ playlist ต่างๆ ที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับ